เป็นเรื่องราวของเด็กชายคนหนึ่งที่เติบโตมาในครอบครัวที่มีฐานะร่ำรวย มีพ่อ แม่ พี่ชาย แต่เขากลับไม่ใช่ลูกแท้ๆของครอบครัวนี้ เขาเป็นเพียงเด็กที่ถูกเก็บมาเลี้ยง และในขณะเดียวกันนั้น เขาก็มีแฟนที่ให้กำลังใจและช่วยเหลือเขาทุกอย่าง เป็นนัก support ที่ดีเยี่ยม
มอสไปไหนมาคุณครูที่โรงเรียนโทรบอกพ่อว่าทำไมไม่เข้าเรียนทำไมไม่ทำตัวดีเหมือนพี่บ้าง
ก็ใช่ดิ ผมไม่ใช่ลูกแท้ๆของพวกคุณ
เฮ้ยมอสทำไมพูดแบบนี้กับพ่อกับแม่วะ
หรือมึงจะเอาไอ้สัตว์
มอสเราว่าเราไปต่อกันไม่ได้แล้วอ่ะ เราเลิกเรียน
ฮัลโหล ที่เดิมใช่ไหม โอเค
เฮ้ยเพื่อนมึงมาแล้ว
ในของวะ
ปัญหาหลายอย่างรุมล้อมเขาเข้ามา เขาใช้อบายมุขทั้งหลาย เสพยา ไปเที่ยวเอ่ย กินเหล้าเอ่ย ทำทุกสิ่งทุกอย่าง เขาบอกว่าเขามีความสุข ไม่คิดเรื่องอะไร ผ่านไปวันนี้เขาก็มีความสุข แต่จริงๆแล้ว พอวันกลับมาวันแล้ววันเล่า เขาก็ยังจมอยู่กับความทุกข์สิ่งนี้อยู่เลย แต่รักตัวเองตัวเองยังทำไม่ได้เลยอยากให้คนอื่นมารักทำไม ถ้าเรารักตัวเองมากพอ เราจะพัฒนาตัวเองให้มันดียิ่งขึ้น จะไม่พาตัวเองไปอยู่ในจุดที่มันล้มเหลวแบบนี้ ไม่พาตัวเองไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งที่ไม่ดี
เฮ้ยกูว่าไม่ใช่แล้วว่ะ กูว่าชีวิตเรายังมีค่ามากกว่านี้ว่ะ เราเลิกทำแบบนี้กันเถอะ
รักตน รักเพื่อน เตือนจิต คิดห่างสิ่งเสพติด วัยรุ่นไทย หัวใจนักสู้
กลับบ้านมาได้แล้วนะลูก พ่อกับแม่รอกินข้าวอยู่
พ่อขอโทษนะลูกกลับมาเถอะลูก
กลับบ้านได้แล้วนะไอ้น้องบ้าเป็นห่วง
เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน ท้ายคลิปเรามาฟังสาระน่ารู้กันค่ะ โทษของการติดยาเสพติด หนึ่ง ทำลายประสาทสมอง จิตใจเสื่อม ซึมเศร้า กังวลเลื่อนลอย และเป็นโรคจิตจากพิษยานั้นๆ สอง เสียบุคลิกภาพ ขาดความสนใจตัวเอง ขาดสติสัมปชัญญะ สาม ร่างกายซูบซีด อ่อนเพลีย สี่ พิษยาทำลายอวัยวะต่างๆให้เสื่อมลง มีโรคแทรกซ้อนได้ง่าย ห้า ประสบอุบัติเหตุได้ง่าย เพราะการควบคุมทางกล้ามเนื้อและระบบประสาทบกพร่อง อันนี้คือเบื้องหลังการ
อ๋อ
เฮ้ยนี่นี่ไอ้ไอ้
อ๋อ
เสพติดวัยรุ่น
<laughs>